ค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูนะคะ ครูรัตติการสันทัด ซึ่งในชั่วโมงนี้ครูจะมาพูดถึงกิจกรรม STEM ศึกษานั่นเองค่ะ กิจกรรม STEM ศึกษาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ อันนี้เหตุการณ์สมมตินะ ถ้ากล่องข้าวของนักเรียนเนี่ย มันไม่สามารถเก็บรักษาความร้อนของข้าวไว้ได้ นักเรียนจะใช้วิธีการใด ในการจัดการกับสถานการณ์ดังต่อไปนี้ดี ฟังให้ดีนะคะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนมีกล่องข้าวอยู่แบบนี้แหละ แล้วกล่องข้าวของหนูเนี่ย มันไม่สามารถเก็บรักษาความร้อนของข้าวไว้ได้เลย หนูจะมีวิธีการออกแบบอย่างไรนะคะ ให้กล่องข้าวของหนูเนี่ย สามารถเก็บข้าวได้ร้อนๆนั่นเอง เดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้มีเหตุการณ์สมมุติให้นะคะ บอกว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีนแล้วก็แบงค์เนี่ยเขาไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนๆ ทุกคนก็เตรียมอาหารไว้สำหรับรับประทานเลย เมื่อไปถึงน้ำตกนะคะ ทุกคนก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ผ่านไป 90 นาที ทุกคนก็ขึ้นจากน้ำแล้วก็รับประทานอาหารก่อนกลับบ้านนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าไปเที่ยวน้ำตกครั้งนี้อากาศดีมากเลยนะ เล่นน้ำเสร็จก็หิวเลย แต่ข้าวที่กินเนี่ย ผลปรากฏว่ามันเย็นหมดเลย พอมันเย็นหมดเลยนะคะ เด็กๆเขาก็คิดกันอีกว่า แล้วเราจะทำยังไงดี อีก5วันเนี่ย เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันอีกรอบนึงนะ แต่เราจะต้องมีข้าวร้อนๆเนี่ย ไว้กินหลังจากที่เราเล่นน้ำตกเสร็จ นะคะฟังให้ดีนะ เราจะมีวิธีการอย่างไรเก็บข้าวนะคะ ให้มันร้อนๆเนี่ยไว้กินได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองคิดสิ เด็กๆจะทำยังไงดี ให้กล่องข้าวพลาสติกของหนูมันสามารถเก็บความร้อนไว้ได้นะคะ พอเก็บความร้อนไว้ได้ มันก็จะพ่วงกับกิจกรรม STEM ศึกษา STEM ศึกษานะคะ ย่อมาจาก Science นะคะ S คือ Science Science คือต้องเอาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามา T คืออะไร T คือเทคโนโลยีนะคะ เอากระบวนการทางเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วน E คือ Engineering นะคะ แปลว่าวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มีการออกแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ M คือคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรม STEM จำเป็นที่จะต้องมี 4 ตัวนี้ มี S คือ Science มี T คือเทคโนโลยี แล้วมี E คือวิศวกรรมศาสตร์ ส่วนมี M ก็คือ Math นะคะ หรือคณิตศาสตร์นั่นเอง โดยที่เราจะเอาทั้ง S T E แล้วก็ M เนี่ย ไปประยุกต์ใช้โดยการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ในที่นี้ครูบอกว่าให้เด็กๆช่วยครูสิคิดออกแบบกล่องข้าวถูกไหมนะคะ เราจะมีวิธีการออกแบบกล่องข้าวอย่างไร โดยใช้ STEM ศึกษาหรือว่า STEM Education นะคะ STEM ศึกษาเนี่ยเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ความรู้ทางด้านอะไรบ้าง วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีนะคะ บวกกับการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาใช้ในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า STEM ศึกษานั่นเอง พอเรารู้แล้วเด็กๆบอกว่ากล่องข้าวของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะทำอย่างไรดีล่ะนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆต้องระบุปัญหาก่อน ระบุปัญหาของเด็กๆคืออะไร กล่องเด็กๆต้องการออกแบบให้กล่องข้าวที่เราจะไปกินที่น้ำตกเนี่ย มันมีความร้อนอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระบุปัญหาก่อน พอระบุปัญหาออกมาได้แล้วนะคะ เด็กๆต้องรวบรวมข้อมูล แล้วก็แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไข หลังจากนั้นเด็กๆต้องออกแบบวิธีการแก้ไข แล้วก็วางแผนการแก้ไข แล้วก็ทดสอบนะคะประสิทธิภาพ แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขชิ้นงาน อันนี้คือกระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ ถ้าเป็นการระบุปัญหา อันดับแรกเลย ข้อที่1เราบอกว่าเราต้องรวบรวมปัญหาที่เราต้องการก่อน แล้วก็หาคำตอบไว้ 2นะคะ ก็คือคัดเลือกปัญหาหรือความต้องการหรือความสำคัญเอาไว้นะ ส่วน3นะคะ ก็วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา เพื่อกำหนดเป็นปัญหา ข้อเท็จจริง ข้อ4ก็กำหนด พอกำหนดเสร็จแล้วก็ไปศึกษา ศึกษาแล้วข้อสุดท้ายคือประเมินผลนั่นเองนะ อันนี้คือวิธีการระบุปัญหานะคะ ปัญหาคือปัญหานี้คืออะไร ปัญหานี้คือข้าวไม่ร้อน เกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยแหละ ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหนไปเที่ยวน้ำตกใช่ไหม ปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อใดก็ระบุวันเวลาไปนะคะ ปัญหานี้ต้องแก้ไข เพราะเหตุใดต้องแก้ไขปัญหานี้ เอ้า ก็อยากกินข้าวร้อนๆนะคะ ก็ต้องแก้ไขละ ต่อมาจะแก้ไขหรือตอบสนองความต้องการนี้อย่างไร เช่นเราบอกว่าเราก็แก้ไขโดยการออกแบบกล่องข้าวที่มันสามารถเก็บความร้อนไว้ได้ดี แล้วก็ความร้อนไว้ได้นานนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการออกแบบของเขานะคะ แล้วก็ใช้หลักการเลยนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามา เทคโนโลยี วิศวกรรม แล้วก็คณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จำเป็นเลยที่จะต้องมี4ตัวนี้นะคะ จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะลูกนะ สำหรับกิจกรรมสเต็มศึกษานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราตั้งปัญหาแล้ว เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะ โดยการเราจะศึกษาค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ ห้องสมุดก็ได้ หรืออาจจะศึกษาค้นคว้าจากแหล่งชุมชน นะ บ้านโรงเรียนก็ได้ หรือเราอาจจะถามจากผู้ปกครองเพื่อนนะคะ หรือว่าผู้ปกครอง หรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ที่เขาน่าจะสามารถมาช่วยเราในการออกแบบได้นะลูกนะ ค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลนะคะ ในการสำรวจ เราจะสร้างกล่องข้าวเก็บความร้อนขึ้นมา เราต้องสำรวจแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็วิเคราะห์ข้อดีของข้อเสียของวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ซิ เช่นข้อดีมีอะไร ข้อเสียมีอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรวบรวมข้อมูล แล้วก็แนวคิดนะคะที่ ต้องการที่จะทำนั่นเอง ค่ะ ต่อมานะคะก็ขั้นรวบรวมข้อมูลแล้วก็แนวคิดนะ โดยการอาจจะมีการกำหนดหัวข้อนะคะ แล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ กำหนดขอบเขตของการศึกษานะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องมีเลยนะคะในการวิเคราะห์เปรียบเทียบ แก้ไขสิ่งต่างๆที่เหมาะสมนะคะ มาไม่ว่าจะเป็นการกำหนดหัวข้อกำหนดวัตถุประสงค์กำหนดประโยชน์ที่จะได้รับแล้วก็ขอบเขตนะ อย่างเช่นหัวข้อก็คือเราจะทำยังไงดีนะคะ ให้กล่องข้าวของเราเนี่ยมันเก็บความเย็น ไว้ได้น้อยแล้วก็ทำให้มันข้าวของเราเนี่ยมันอุ่นๆนะคะเก็บความร้อนได้นานที่สุดนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การแก้ปัญหา ต่างๆกำหนดขอบเขตปัญหาต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆนะคะ ก็เด็กๆลองคิดซิว่าถ้าเป็นเด็กๆเด็กๆจะแก้ไขยังไงดีให้กล่องข้าวของเรามันร้อนอยู่ตลอดเวลา น่าจะพอมีวิธีไหม ค่ะต่อมานะคะการรวบรวมข้อมูลแล้วก็แนวคิดที่ได้จากปัญหานะการที่เราจะกำหนดวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยเราจะต้องมี3แนวทางดังต่อไปนี้นะคะแนวทางแรกเนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็คาดคะเนสิ่งที่เราต้องการจากกิจกรรมก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จำแนกสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็น2กลุ่มนะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนอันที่3นะคะก็ระบุขั้นตอนการดำเนินการ แล้วก็เรียงลำดับของวัตถุประสงค์ให้ถูกต้องนะคะว่ามันจะมีการดำเนินการอย่างไร มีวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนการทำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง รวบรวมข้อมูลแล้วก็แนวคิดต่างๆออกมานั่นเองนะลูกนะนอกจากนั้นนะคะถ้าเราดูแล้วหลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลแล้วนะคะเราต้องกำหนดผลของวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นด้วยว่ามันเป็นประโยชน์ที่คาดคะเนที่เราจะได้รับนะคะ คาดการณ์ว่าจะเกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างไร แล้วก็เรียงลำดับตามวัตถุประสงค์นะคะว่า วัตถุประสงค์นะคะมันจะมีการเรียงตามแบบไหน ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องมีการกำหนดขอบเขตของกิจกรรมไว้ด้วยนะคะว่า งบประมาณที่เราใช้เราจะใช้ประมาณกี่บาทนะคะแล้วสิ่งที่อาจขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง เวลา เวลาที่ใช้นะคะ จะใช้อย่างไร แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้อง มีในส่วนของเอกสารอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือการกำหนดขอบเขตของกิจกรรม เช่นถ้าหนูจะทำกล่องเก็บความร้อน โอ้โห งบแพงมากอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ สิ่งที่ตามมาส่งผลกระทบอีกก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนงบประมาณสิ่งที่กระทบเวลาแล้วก็เอกสารนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราจะต้องถึงคำนึงถึงทรัพยากร แล้วก็ข้อจำกัดว่ามีอะไรบ้าง ไม่ใช่วัสดุที่เราหามาทำเนี่ย โอ้โห หายากมากจนเกินไป งบประมาณที่ใช้ก็แพงจนเกินไป อุปกรณ์ก็มีมากจนเกินไป หรือเวลาที่ทำก็ใช้เวลามากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงทุกอย่างเลยนะคะ คำนึงถึงให้ดีเลยว่ามันมี อะไรบ้างนะคะ ที่เราจำเป็นเลยที่จะต้องมีขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ การที่เราจะลงมือทำได้เนี่ย เราก็จะต้องมีการวางแผนนะเด็กๆไม่ใช่นึกจะทำก็ทำเลยนะคะ มีการวางแผนการถ่ายทอดความรู้นะคะ โดยใช้ทักษะความรู้ด้านต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ก็เอาเข้ามาศึกษาหาความรู้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้หลักการเลย STEM นะคะ เขียนลำดับขั้นตอนของการทำงานนะคะ เพื่อให้สร้างชิ้นงานได้ตรงตามที่ออกแบบไว้นะคะ แล้วก็นำเสนอการออกแบบ นอกจากนั้นนะคะยังแบ่งหน้าที่การทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็ลงมือสร้าง ชิ้นงานตามที่เราวางแผนไว้ด้วยนะคะ อย่างนี้เขาทำเกี่ยวกับศรลมเนาะเขาก็จะมีการวางแผนของเขานะคะ การทำศรลมเอาไว้นะคะ นอกจากนั้นหลังจากที่เราวางแผนแบ่งหน้าที่ในการทำงานแล้วนะคะ เราก็จะต้องทดสอบชิ้นงานของเราด้วยว่าชิ้นงานของเราดีไหม หลังจากนั้นก็ประเมินนะคะ ชิ้นงานว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรบ้างนะคะ การบกพร่องในชิ้นงานเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องมีการเอามาแก้ไข ปรับปรุงนะคะ ชิ้นงานเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ตรงกับความต้องการ แล้วก็ ตอบโจทย์การทำงานของชิ้นงานนั้นๆได้โดยตรงนั่นเองนะลูกนะ หลังจากที่เราทดสอบแล้วนะคะ เราก็จะต้องมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหา หรือที่เราเรียกว่า Present นั่นแหละนะคะ เราก็จะมีการพูด Present จัดป้ายนิเทศนะคะ หรือจัดป้ายนิทรรศการนะคะ แล้วก็ทำรายงานสาธิต ต่างๆนะคะ ให้ดูด้วยนะคะ ก็จะดูหลายๆแบบเอาไว้นะ อันนี้นะคะก็คือการนำเสนอนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ ก็จะ ดูนะคะ ในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรม STEM เราได้รับอะไรได้บ้าง อันดับแรกเด็กๆจะรู้จักกับการแก้ปัญหานะคะ เราก็มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการประดิษฐ์นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะก็ยังให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ มีความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ มีการคิดอย่างมีเหตุและผล แล้วก็มีการนำความรู้ทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ มาใช้น่าจะเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า แล้วก็ดีนั่นเองนะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เราได้รับจากกิจกรรม STEM นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเรามาหาความหมายนะ ว่าคำว่า STEM คืออะไร STEM ก็คือเกิดจากการนำความรู้ 4 สาขาเลย คือ S ก็คือ Science หมายถึงวิทยาศาสตร์ T ก็คือเทคโนโลยีนะคะ ส่วน E ก็คือวิศวกรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ M ก็คือคณิตศาสตร์มาร่วมด้วยนะคะ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรม STEM ทำให้เรามีการแก้ปัญหา มีความคิดสร้างสรรค์ มีการประดิษฐ์นะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง การคิดอย่างมีเหตุและผล แล้วก็ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะ ส่วนกระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนเลย เยอะๆหลายแบบเลย เช่น ระบุปัญหา ระบุ ข้อมูล แล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับปัญหา การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา มีการวางแผน ทดสอบประสิทธิภาพ ปรับปรุงแก้ไขชิ้นงานนะคะ หรือแม้กระทั่งนำเสนอวิธีการแก้ไข ผลของการแก้ไขปัญหาหรืองานนั้นๆออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการเชิงวิศวกรรมนั่นเองนะลูกนะ ที่เกี่ยวกับ STEM ศึกษา นอกจากนั้นนะคะถ้าเราเอามาสรุปได้ง่ายๆนะคะว่ากิจกรรม STEM คืออะไรนะคะ กิจกรรม STEM เนี่ยความหมายก็คือเราจะใช้แนวทางการ จัดการเรียนรู้โดยอาศัยวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรมเข้ามานะคะ กระบวนการการออกแบบเชิง STEM คือเราต้องระบุปัญหาก่อน แล้วก็รวบรวมข้อมูลออกแบบนะคะ วางแผนดำเนินการทดสอบประเมินผลนำเสนอเนาะประโยชน์ที่ได้รับก็คือรู้จักการแก้ปัญหาเป็น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ มีการประดิษฐ์เชื่อมั่นในตนเอง คิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมทาง STEM นะคะ นอกจากนั้นนะจากที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะครูก็หวังว่าเด็กๆก็จะนำความรู้ที่ได้ในชั่วโมงนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วลองไปหาวิธีซิเราจะมีวิธีการแก้อย่างไรที่ให้กล่องเก็บอาหารของเรามันร้อนขึ้นนะคะ หรือว่าเก็บความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ก็ได้เดินทางมาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ครูก็หวังว่าเด็กๆ ก็จะนำความรู้ที่ได้นะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีคุณค่านะคะ แล้วก็ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญนะช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตนเอง ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็เรียนนะคะ ก็หมั่นทบทวนเนื้อหาบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ